เมื่อวานนี้มีโยมถาม คำถาม ว่า นั่งสมาธิไปด้วย ฟังธรรมไปด้วย ได้ไหม นะ พอฟังธรรมแล้วก็ เอาใจเข้าไปอยู่กับเสียงธรรมะแล้วมันสงบดี มันไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ที่จริงก็ได้นะ ถ้าจะเอาแค่ความสงบนะ นะแต่ถ้าจะเอาปัญญามันก็จะได้แค่สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง แต่ไม่ได้ตัวภาวนามยปัญญานะ ปัญญาที่เกิดจากการก็ไปรู้ไปเห็นรูปนามตามความเป็นจริงนะตัวนี้ไม่ได้ นะเพราะตอนนั้นไม่ได้อยู่กับ กับกายกับใจตัวเอง ไปอยู่กับเสียง นะ ฟังเสียงแล้วก็เพลิดเพลิน ดีอะไรเงี้ยนะเนื้อหาที่พระพูดให้ฟังก็รู้สึกเข้าใจดีอย่างนี้นะ นะเข้าใจเข้าใจแต่ข้างนอกแค่นั้นเอง เข้าใจธรรมะภายนอกนะ ไม่ได้เข้าใจธรรมะภายในนะ ยกเว้นว่าเอาละเปิดเสียง นะเอาเสียง กำกับจิตไม่ให้มันออกไปที่อื่นนะเดี๋ยวกันก็ กลับมาอยู่กับกายใจตัวเองนะ นะรู้ลมหายใจเข้าออก อยู่เงี้ยหรือรู้กายที่กำลังนั่งอยู่ นะ ส่วนเสียงนั้นไม่เอามาเป็นประมาณนะ ได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ช่างมันเงี้ยนะ นะแต่ว่าสติกลับมารู้อยู่ที่ กายใจตัวเองเนี่ย นะถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะทำให้ อย่างน้อยก็เห็นรูปเห็นนามที่มันทำงานอยู่ นะ เห็นทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่ในขณะนี้นะ นะมันต้องจะมีปัญญาที่จะไปหาทางดับทุกข์ให้กับตัวเองได้ เป็นอย่างนั้น นะ ทีแล้วจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาฟังธรรมจากพระเจ้าแล้วก็บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ธรรมาภิสมัยอะไรสำนวนบาลีนะก็คือพระโสดาบันนั่นแหละนะ นะ ทำไมเขาฟังแล้วเขาบรรลุได้ นะทำไมเราฟังแล้วจะบรรลุมั่งไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นะ มันนั้นก็แปลว่าเขาสั่งสม บารมีทางธรรมกันมาเยอะแล้วนะก็ต้องฟังปุ๊บแล้วบรรลุได้เนี่ยนะ นะไอเราฟังยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะ จะเอาอะไรมาบรรลุนะ หรือไม่ก็ฟังแล้วก็น้อมเข้ามาหาตัวเอง นะ พิจารณาถึง กายใจของตัวเองกุศลอกุศลเนี่ยมันเกิดขึ้นที่มันทำงานอยู่อะไรเงี้ย ถ้าอย่างนี้ได้ก็ อาจจะบรรลุได้นะเพราะว่า ถ้าจะว่าไปแล้วการฟังธรรมก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งให้ เกิดการบรรลุมรรคผลได้เหมือนกัน นะ เพียงแต่ว่า นะเราจะมีเวลามานั่งฟังธรรมอะไรมากน้อยสักขนาดไหนนะ นะ เพราะฉะนั้นเอาที่มันชัวร์ดีกว่าก็คือกลับมารู้ กายใจตัวเองเนี่ย นะ ในขณะที่รู้กายใจตัวเองเนี่ย นะ มันจะเข้าไปเห็นถึง ไตรลักษณ์นะคือถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์นี่มันยังไงก็ไปต่อไม่ได้นะ เห็นไตรลักษณ์คือเห็นอะไรเห็นความเกิดความดับนะ นะเห็นเกิดความเกิดดับเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่มันกำลังเกิดขึ้นกับกายกับใจตัวเองเนี่ย เรียกว่าเห็นไตรลักษณ์นะ ทีนี้ตัววิปัสสนาปัญญาตัววิปัสสนาญาณก็เกิดขึ้นแค่นั้นเอง ปัญญาที่เข้าไปรู้ตามความเป็นจริงนะ รู้แตกต่างรู้วิเศษนะนะวิปัสสนาก็แปลว่าเห็น แตกต่างเห็นวิเศษเห็นอย่างแจ่มแจ้งอะไรเงี้ยนะ เห็นว่าอะไรเห็นว่ามันเพียงสักว่ารูปและนาม ที่กำลังทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะ เห็นอย่างนี้เราจะเป็นประโยชน์อะไรก็จิตก็ไม่เข้าไปยึดถือแค่นั้นแหละ ไม่เข้าไปยึดถือในรูปนามหรือกายใจนี้ว่าเป็นตัวตนขึ้นมาแค่นั้นเอง นะ เพราะฉะนั้นก็ นะ ลอง จัดการให้มันเหมาะสมอ่ะ ยกเว้นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกศรัทธามันหมดกำลังแล้ว มันไม่อยากจะปฏิบัติภาวนาอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะ นะอันนี้ไปควรไปฟังธรรม นะฟังธรรมก็ช่วยเสริมกำลังศรัทธาให้เกิดขึ้น นะ ควรไปฟังธรรมถ้าอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหาอย่างนี้ก็ วางมั่งก็ดีนะบางคนพอไปฟังธรรมก็เพลิดเพลิน กับเสียงเสียงหลวงพี่นี่เพราะเหลือเกินเสียงหลวงพ่อนะ นะฟังแล้วมันสบายใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่จะไปรู้รูปรู้นามก็กลายเป็นเป็นหลงเสียงติดเสียงอยู่อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ไม่เข้าท่า นะอันนี้ก็ลองไปปรับตัวเอง นะ ดูให้มันเหมาะสม กับสภาวะนั้นๆนะเพราะว่าเขาจริงแล้วเวลาเราไปฟังครูบาอาจารย์นะ นะเวลาครูบาอาจารย์นั้นแสดงธรรมให้ฟังเนี่ยบางทีอะไรที่มันติดอยู่คาอยู่ มันก็หลุดได้เหมือนกันนะมันก็โปร่งโล่งขึ้นมาบางที ข้อสงสัยอะไรต่างๆเนี่ย นะเวลาฟังธรรมก็ทำให้คลายความสงสัยนั้นลงไปได้ นะแต่คลายความสงสัยนั้นก็เป็นความสงสัยในระดับสุตตะอย่างที่ว่านั่นแหละ นะมันไม่มีทางที่จะคลายความสงสัยสงสัยทั้งหมดได้นะ นะ ยกเว้นว่าไปเห็นการทำงานของกายของใจนี้ตามธรรมชาติของมันนะ มันถึงจะวางความสงสัยไปได้นะ นะก็ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปแค่นี้ นะให้มันต่อเนื่อง นะ เมื่อวานนี้ คุณหมอท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เป็นหมอฟัน นะมีอาชีพที่จะต้อง ทำฟันอยู่ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยต้องใช้มือทั้งวันนะพูดง่ายๆอยู่กับโต๊ะทำฟันนะเก้าอี้ทำฟันเนี่ยนะ คนไข้มาแล้วก็กรอฟัน ขัดหินปูนไปอะไรไปตามเรื่องเนี่ยนะ นะขณะเดียวกันก็รับรู้อาการของมือที่กำลังเคลื่อนอยู่ นะ โดยการว่าได้ภาวนาทั้งวันในขณะที่ทำฟันให้กับ ให้กับคนไข้นั่นแหละนะฮะ นะ อันนี้ ก็ไปปรับให้เหมาะกับวิถีชีวิตของเราเรามีอาชีพอะไร นะ ทำอาชีพนั้นตามปกติ แล้วก็ไปดูอาการเคลื่อนไหวของกายของใจตัวเองมันเป็นยังไง นะกายใจมันเคลื่อนไหวอยู่รับรู้ไปตรงๆนะเพราะฉะนั้นทำมาหากินอะไรก็สามารถที่จะฝึกภาวนาไปได้อยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน นะอย่าไปหาข้ออ้างว่า ต้องทำงานเลยภาวนาไม่ได้ นะ ต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัวก็เลยปฏิบัติไม่ได้อะไรนี่เป็นเพียงข้ออ้างแค่นั้นเอง นะให้ทำอะไรก็ภาวนาได้ทั้งนั้น นะอยู่ที่ตัวเราแล้วเราจะฝึกไหมแค่นั้นเอง นะอันนี้รีบทำนะเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่านะเราจะมีโอกาสที่จะภาวนาได้สักมากน้อยแค่ไหน นะจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือวันหนึ่งเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ย นะพอร่างกายไม่สบายนะมันก็ไม่ค่อยอยากจะมีอารมณ์ภาวนาแล้วทีนี้ยกเว้นว่าคนนั้นเนี่ย ฝึกมาจนช่ำชองแล้วอย่างเงี้ยนะต่อให้เจ็บไข้ได้ป่วยขนาดไหนก็ เอาเป็นอารมณ์ของการปฏิบัติได้การฝึกใจตัวเองได้อย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นมันไม่มีทางเลย นะ พอป่วยขึ้นมาก็หงุดหงิดวุ่นวายทุรนทุรายยุ่งไปหมดแล้วทีนี้ นะ ตัวสักยะทิฏฐิก็ทำงานเต็มที่นะทุรนทุรายวุ่นวายนะ นะอยากจะหายนะ อยากจะให้ความเจ็บปวดเวทนาทั้งหลายอะไรมันบรรเทาเบาคลายลงไปอย่างเงี้ยนะวุ่นวายอยู่กับความอยากของตัวเองอยู่อย่างนั้นนะเอาไม่อยู่แล้วทีนี้ นะถ้าเราได้ฝึกไว้บ้างก็จะ รู้หลักแล้วว่าจะอยู่กับมันยังไงโดยเฉพาะเวลาที่เรามานั่งสมาธิอย่างเงี้ยมันปวดเงี้ยนะ จะอยู่กับความปวดได้ยังไงโดยที่ใจไม่ต้องทุกข์ไปกับมันนะ มันเป็นเครื่องมือในการฝึกได้ทั้งนั้นเลย แม้กระทั่งทุกเวทนาเองก็เป็น เวทนานุปัสสนานะ เป็นตัวอารมณ์ของ การภาวนาอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะเป็นตัวสติปัฏฐานอย่างหนึ่ง นะก็ฝึกไปอย่างเงี้ย นะ พอถึงวันหนึ่งมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดทุกขเวทนารุนแรงขึ้นมาทีนี้มันจะ รู้หลักที่จะจัดการ กับใจตัวเองไม่ให้ทุกข์ไปกับความเจ็บป่วยนั้นได้ นี่ถ้าไม่ได้ฝึกเอาไว้นี่ไม่มีทางเห็นมาเยอะแล้วนะ นะหรือไม่ใครที่คิดว่าตัวเองฝึกมานานแล้วเนี่ยเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเอาอยู่ไหมนะถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยแปลว่าใช้ไม่ได้เนี่ยคำว่าเอาอยู่ไม่ได้แปลว่ามันจะหายป่วยนะมันก็ป่วยอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าใจ รู้ทันนะไม่ทุกข์ไปกับมันนะกายป่วยก็ปล่อยให้กายมันป่วยไปแต่ใจไม่ป่วยด้วยอย่างเงี้ยนะ นะ ก็ต้องอาศัยตอนฝึกอีตอนที่ยังไม่ป่วยนี่แหละไม่ไม่ใช่ไปรอให้ป่วยแล้วถึงจะมาฝึกยากมาก นะ ฝึกตั้งแต่ตอนนี้อย่างเงี้ย นะตอนที่ยังไม่เจอทุกข์นี่แหละนะ นะต่อให้ไม่ป่วยไปเจอทุกข์อย่างอื่นนะเยอะแยะเดี๋ยวก็อกหักเดี๋ยวก็ผิดหวังเดี๋ยวก็ นะ เจ๊งขาดทุนอะไรขึ้นมาเวลาเจอปัญหาอุปสรรคของชีวิตพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะได้วางใจได้ถูกแค่นั้นเอง นะที่ฝึกไม่ใช่ฝึกเพื่อไม่ให้ไม่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ แต่ฝึกเพื่อให้อยู่กับความแก่ความเจ็บความตายได้อย่าง เป็นปกตินะ นะที่เราฝึกกันอยู่เนี่ย เพราะยังไงความเสื่อมของธาตุขันธ์ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว เราไปห้ามมันไม่ได้หรอก นะเว้นว่าเอาละได้ เจริญฌาน มีสมถกรรมฐาน นะได้ฌานสมาบัติอยู่เงี้ยโอเค ถ้าใครมีอย่างนี้อยู่นะเอาไว้ไประงับทุกขเวทนานะได้ ต่อให้ป่วยมันก็เข้าไประงับได้นะมันก็ป่วยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่า ใจไม่ไปรับรู้ว่ามันแค่นั้นเองพอใจมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเสีย นะแต่จะมีสักกี่คนที่จะทรงฌานอะไรอย่างนั้นไว้ได้ นะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ก็รับรู้ไปตรงๆนี่แหละ อยู่ความทุกข์พวกนี้ให้มันได้แค่นั้นเอง ความทุกข์อะไรเกิดขึ้นก็อยู่กับมันได้ โดยที่ไม่วิ่งหนีนะเพราะมันวิ่งไม่ได้อยู่แล้วนะ นะ เมื่อมันหนีไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับมันให้เป็นแค่นั้นเอง นะนั่นเป็นเรื่องของการฝึกฝนพัฒนาตัวเอง นะ วันนี้ก็ยังมีคอร์สออนไลน์อยู่นะคอร์สยี่สิบเอ็ดวันปฏิบัติธรรมออนไลน์เนี่ยนะ นะครั้งที่สอง นะ ก็มีโยมมาเข้าคอร์สอยู่สิบห้าคน คนที่เข้ามาฟังเฉยๆก็มีนะ มันก็แล้วเราจะสวดมนต์ทวัดก่อนเวลาสิบนาทีนะ นะจะได้หยุดก่อนสิบนาทีนะ